คุณจริยามีเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
นะครับข้อเข่าเสื่อมนี้ใครเป็นคนบอกครับ
เอ่อวันนั้นไปหาหมอแล้วเขาบอกเป็นว่ากระดูกพรุนข้อเข่าเสื่อม
คุณหมอเป็นคนบอก
แล้ว แล้วขาป้าก็โก่งด้วยอะโก่งไปเยอะเลย
มันเสื่อมเยอะ
อ่าฮะ
เอ่อมีอาการอะไรถึงไปหาคุณหมอฮะ
ก็มันก็ปวดเข่าอะฮะ
อืม
ฮะปวดเข่ามาก
ปวดทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
คุณหมอสันนิษฐานวินิจฉัยว่า
ก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วกระดูกพรุน
ทั้งข้อเข่าเสื่อมด้วย
ขา ค่ะกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระดูกพรุนด้วย
ค่ะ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 
แล้วให้รักษาด้วยการ
เขาก็เอายามาให้ป้ากินซื้อยากินนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ย ผู้สูงวัยไม่ว่าจะทั้งชายและหญิงจะมีอาการเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
สักอายุเท่าไหร่เป็นเป็นความรู้ครับอาจารย์
ความจริงมันพบได้ทุกวัยเพียงแต่ว่าถ้าหลังหลังสี่สิบ
อืม
สี่สิบห้าไปแล้วก็จะพบเยอะขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งเป็นกรณีผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนี่ยตัวเลขก็จะชนะผู้ชายเลยคือ
อ๋อ
เป็นได้มากกว่าผู้ชายจำนวนนะคะก็คือข้ออาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้
ครับ อืม
ติดขัดนะและเจ็บปวดนะแต่ทีนี้
ครับ
ถ้าเป็นข้อพรุนเอ๊ะเป็นขอโทษเป็นกระดูกพรุนก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งก็คือเป็นที่ตัวเนื้อกระดูกเลยก็คือมีการเสียมวลเนื้อกระดูกไปมากกว่า
กระดูกพรุน ครับ
นะทำให้กระดูกบางลง
อืม
นะซึ่งก็จะสัมพันธ์กับภาวะการหมดประจำเดือนอีกนะ
อ๋อ
ซึ่งก็มักจะมาเป็นแพ็กเกจคู่
ครับคุณหมอบอกว่ารุนแรงหรือยังฮะ
เขายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ล่ะค่ะ
อ๋อคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไม่รุนแรงมาก
ค่ะ
นะฮะแสดงว่ายังไม่เจ็บปวดไม่รบกวนวิถีชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่
อ่า อ่า ค่ะ ก็พอดีวันนั้นหลานก็มาแนะนำให้เป็นสมาเป็นสมาชิกที่เนี่ยค่ะ
เออ
ก็เลยไปแนะนำแล้วก็ซื้อบรีมสีชมพูไปทานแล้วก็น้ำมังคุดอีกลังหนึ่ง น้ำมังคุดอีกลังหนึ่งอะค่ะทาน
ครับ
แล้วพอดีวันที่สองมิถุนา ป้าโดนรถมอเตอร์ไซค์มันชนนะคะ
อืม
ข้ามถนนมาอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ไปอยู่หมู่บ้านอมรนิเวศมอเตอร์ไซค์มาชนข้างซ้ายป้าตรงข้างเนี่ยค่ะ
ชนขาเลย
ชนขาค่ะ
อ่าฮะ
พอหันมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ชนตรงนี้
แล้ว
ก็ก็เลยมานอนที่โรงพยาบาลสองคืนแล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์ให้เรา
ครับ ครับ
ค่ะไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็ก็เลยกินยาอันนี้คู่คู่กันไปค่ะ กินยาบรีมสีชมพูแล้วก็น้ำมังคุดไปด้วยค่ะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
มีคน หลานมาบอกว่าบีมสีชมพู
ค่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้
แล้วแล้วทานไปอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งจากปกตินี่อาการเจ็บเข่า
อ่า อ่า ก็หายค่ะ
ดีขึ้นเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็ไปสามารถไปเต้นแอโรบิกได้ค่ะ
ในการรับประทานทานยังไงฮะ
ก็บีมสีชมพูก็กินตอนตอนเช้าก็กินไปเม็ดหนึ่งก่อนตอนเช้า
อ่าเช้าหนึ่งเม็ด
แล้วก็เย็นไปแล้วกินน้ำมังคุดก่อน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 นั่นกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็มากินบลีมชมพู
กินน้ำ
อ่า
จำนวนเท่าไหร่ฮะ
มังคุด ครึ่งซองค่ะ
ครึ่งซองตอนเช้าแล้วก็ตามด้วยบิมสีชมพู
อ่า ค่ะค่ะแล้วตอนเย็นกินอ่ากินบินชมพูอีกเม็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเม็ด ตอนกลางคืนอีกหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ทานมา
สักประมาณสองเดือนได้ค่ะค่ะ
สองเดือน อาจารย์ครับสิ่งที่ของคุณจริยาทานก็คือมีทั้งน้ำแล้วก็บิมสีชมพู
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องนะฮะ
แต่ของคุณสุริยานี่ใช้ใช้น้อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช้น้อยมันก็ใช้ระยะเวลายาวนานหน่อย
ค่ะ
อ่าเพราะสองเดือน
สองสองเดือน ถ้าหากใช้สี่แคปซูลต่อวันมันก็ย่นระยะเวลาลงมา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
สองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็น่าจะดีขึ้น ทีนี้ถามว่าเพราะอะไรนะเพราะอะไร
ครับ
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมีการหลั่งสารตัวนี้ครับ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกตินะครับ เมื่อมีมากกว่าปกติก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองอะนะครับ ก็คือเกิดการโจมตีตัวเองนะฮะ
อืม
ก็โจมตีข้อก็จะทำให้เกิดการอักเสบตามข้อนะตามข้อตามเข่านะครับ เวลาที่เราใช้ บิมสีชมพู หน้าที่ของมันมันจะไปลดการหลั่งสารทั้งสามรัวลงนะครับ ถ้าเราดูในกราฟของคนที่กินสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน เราจะเห็นที่ลูกศรชี้เนี่ยคือการลดลงของสารสามตัวนั้นนะครับ ดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเอาแต่ตัวที่ลดมาดูนะครับ นี่คือ เอ่อคนที่กินแต่แคปซูลแป้งนะฮะเป็นตัวมาตรฐานเอาตัววัดนะครับ
ตัวหลอก
ตัวตัวหลอกยาหลอกนะครับ แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลสีชมพูนะครับ เราจะพบว่านะเห็นไหมฮะมันลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ interleukin หกก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ interleukin สิบเจ็ดก็ลดลงไปเยอะมาก ทั้งสามตัวคือสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
ปวด
เมื่อก็ทำให้เกิดการปวด การลดลงของสารตัวนะครับ ก็จะทำให้ลดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
กรณีนี้ก็คือข้ออักเสบ นอกจากนี้แล้ว เอส แอล อี ซึ่งเป็นต้นเหตุเดียวกันนี่นะครับ
อืม ครับ
ผื่นคันตามผิวหนังก็เหมือนกัน ไทรอยด์เป็นพิษก็เช่นกัน สันนิบาตก็เช่นกัน แผลในปากตับแข็งหอบหืด พวกนี้จะหายไปหมด
อ๋อ
นะฮะ
อืม
มาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจครับว่ามันทำอย่างนั้นได้นะครับ
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันที่เรากินน้ำมังคุด น้ำมังคุดของเรามีอะไรล่ะ คนที่ใช้ หนึ่งซองต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับ
อ๋อ
สิ่งที่เราพบคือนี้ครับ จะมีการลดลงของ ที เอช หนึ่ง นะฮะ ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ แล้วก็ ที เอช หนึ่ง มากเกินไปนะฮะ อาการแพ้มันต้องหาย แต่ที่สำคัญก็คือ ที เอช สอง ลดลงชัดๆ ลดลงชัดๆ ก็ลดอาการภูมิแพ้ ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
ที่เกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มากไป แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ตัวนี้ถ้ามันมีจะทำให้ความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองสูง
ครับ
เมื่อมันลดลงมาอาการรุนแรงแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลง เพราะนั้นข้อเข่าอักเสบมันก็จะลดลงตรงนี้นะครับ
อืม
และขณะเดียวกันก็มี T regulator เพิ่มขึ้นมา ก็เป็นตัวควบคุมให้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ให้อยู่ในระดับปกติ นะฮะคนที่บอกปกติ
ครับ
ของคุณสุริยา ปวดขาอยู่นะฮะแล้วก็ ที เอช สอง มันย่อมจะเยอะคือ interleukin หกเนี่ยเยอะ interleukin สิบเจ็ด ก็เยอะนะครับ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ก็เยอะ ทั้งหมดมันลดลงด้วยน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
เพราะการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดและแคปซูล
อืม
ค่ะ
จึงให้ผลที่ฉมังมากๆพอดีจังหวะเดียวกับที่ผมจะบอกว่าสีชมพู
ครับ เมื่อทาน
หยุดกินได้ละ
อ่า
กินเป็นเป็นสีเขียวได้ อาจารย์นำไพเราอยู่ด้วยกันสามสิบกว่าปีรู้สึกอ่านใจผมออก ก็ผมก็เลยจะบอกว่าตอนนี้อาการปวดหายแล้วนะครับทานน้ำมังคุดไปเรื่อยๆมันคงจะประทังได้
ครับ
อ่า
แต่ถ้าอยากจะมีการสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้มีชีวิตอยู่ร้อยปีอย่างมีความสุขนะ
อืม
ไม่ติดเชื้อง่ายไม่ติดเชื้อแบคทีเรียไม่ป้องกันมะเร็งไปด้วยกลับมากินสีเขียว
ครับ คุณจริยามีเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
นะครับข้อเข่าเสื่อมนี้ใครเป็นคนบอกครับ
เอ่อวันนั้นไปหาหมอแล้วเขาบอกเป็นว่ากระดูกพรุนข้อเข่าเสื่อม
คุณหมอเป็นคนบอก
แล้ว แล้วขาป้าก็โก่งด้วยอะโก่งไปเยอะเลย
มันเสื่อมเยอะ
อ่าฮะ
เอ่อมีอาการอะไรถึงไปหาคุณหมอฮะ
ก็มันก็ปวดเข่าอะฮะ
อืม
ฮะปวดเข่ามาก
ปวดทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
คุณหมอก็สันนิษฐานอ่าวินิจฉัยว่า
ก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วกระดูกพรุน
ทั้งข้อเข่าเสื่อมด้วย
ขา ค่ะกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระดูกพรุนด้วย
ค่ะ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 
แล้วให้รักษาด้วยการ
เขาก็เอายามาให้ป้ากินซื้อยากินนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ย ผู้สูงวัยไม่ว่าจะทั้งชายและหญิงจะมีอาการเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
สักอายุเท่าไหร่เป็นเป็นความรู้ครับอาจารย์
ความจริงมันพบได้ทุกวัยเพียงแต่ว่าถ้าหลังหลังสี่สิบ
อืม
สี่สิบห้าไปแล้วก็จะพบเยอะขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งเป็นกรณีผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนี่ยตัวเลขก็จะชนะผู้ชายเลยคือ
อ๋อ
เป็นได้มากกว่าผู้ชายจำนวนนะคะก็คือข้ออาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้
ครับ อืม
ติดขัดนะและเจ็บปวดนะแต่ทีนี้
ครับ
ถ้าเป็นข้อพรุนเอ๊ะเป็นขอโทษเป็นกระดูกพรุนก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งก็คือเป็นที่ตัวเนื้อกระดูกเลยก็คือมีการเสียมวลเนื้อกระดูกไปมากกว่า
กระดูกพรุน ครับ
นะทำให้กระดูกบางลง
อืม
นะซึ่งก็จะสัมพันธ์กับภาวะการหมดประจำเดือนอีกนะ
อ๋อ
ซึ่งก็มักจะมาเป็นแพ็กเกจคู่
ครับคุณหมอบอกว่ารุนแรงหรือยังฮะ
เขายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ล่ะค่ะ
เอาคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไม่รุนแรงมาก
ค่ะค่ะ
นะฮะแสดงว่ายังไม่เจ็บปวดไม่รบกวนวิถีชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่
อ่า อ่า ค่ะ ก็พอดีวันนั้นหลานก็มาแนะนำให้เป็นสมาเป็นสมาชิกที่เนี่ยค่ะ
เออ
ก็เลยไปแนะนำแล้วก็ซื้อบรีมสีชมพูไปทานแล้วก็น้ำมังคุดอีกลังหนึ่ง น้ำมังคุดอีกลังหนึ่งอะค่ะทาน
ครับ
แล้วพอดีวันที่สองมิถุนา ป้าโดนรถมอเตอร์ไซค์มันชนนะคะ
อืม
ข้ามถนนมาอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ไปอยู่หมู่บ้านอมรนิเวศมอเตอร์ไซค์มาชนข้างซ้ายป้าตรงข้างเนี่ยค่ะ
ชนขาเลย
ชนขาค่ะ
อ่าฮะ
พอหันมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ชนตรงนี้
แล้ว
ก็ก็เลยมานอนที่โรงพยาบาลสองคืนแล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์ให้เรา
ครับ ครับ
ค่ะไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็ก็เลยกินยาอันนี้คู่คู่กันไปค่ะ กินยาบลีมสีชมพูแล้วก็น้ำมังคุดไปด้วยค่ะ
มีคน
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
หลานมาบอกว่าบิมสีชมพู
ค่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้
แล้วแล้วทานไปอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งจากปกตินี่อาการเจ็บเข่า
อ่า อ่า ก็หายค่ะ
ดีขึ้นเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็ไปสามารถไปเต้นแอโรบิกได้ค่ะ
ในการรับประทานทานยังไงฮะ
ก็บีมสีชมพูก็กินตอนตอนเช้าก็กินไปเม็ดหนึ่งก่อนตอนเช้า
อ่าเช้าหนึ่งเม็ด
แล้วก็เย็นไปแล้วกินน้ำมังคุดก่อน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 นั่นกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็มากินบลีมชมพู
กินน้ำ
อ่า
จำนวนเท่าไหร่ฮะ
มังคุด ครึ่งซองค่ะ
ครึ่งซองตอนเช้าแล้วก็ตามด้วยบิมสีชมพู
อ่า ค่ะค่ะแล้วตอนเย็นกินอ่ากินบลีมชมพูอีกเม็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเม็ด ตอนกลางคืนอีกหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ทานมา
สักประมาณสองเดือนได้ค่ะค่ะ
สองเดือน อาจารย์ครับสิ่งที่ ของคุณจริยาทานก็คือมีทั้งน้ำแล้วก็บิมสีชมพู
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องนะฮะ
แต่ของคุณสุริยานี่ใช้ใช้น้อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช้น้อยมันก็ใช้ระยะเวลายาวนานหน่อย
ค่ะ
อ่าเพราะสองเดือน
สองสองเดือน ถ้าหากใช้สี่แคปซูลต่อวันมันก็ย่นระยะเวลาลงมา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
สองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็น่าจะดีขึ้น ทีนี้ถามว่าเพราะอะไรนะเพราะอะไร
ครับ
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมีการหลั่งสารตัวนี้ครับ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกตินะครับ เมื่อมีมากกว่าปกติก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ ก็คือเกิดการโจมตีตัวเองนะฮะ
อืม
ก็โจมตีก็ก็จะทำให้เกิดการอักเสบตามข้อนะตามข้อตามเข่านะครับ เวลาที่เราใช้ บิมสีชมพู หน้าที่ของมันมันจะไปลดการหลั่งสารทั้งสามรัวลงนะครับ ถ้าเราดูในกราฟของคนที่กินสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน เราจะเห็นที่ลูกศรชี้เนี่ยคือการลดลงของสารสามตัวนั้นนะครับ ดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเอาแต่ตัวที่ลดมาดูนะครับ นี่คือ คนที่กินแต่แคปซูลแป้งนะฮะเป็นตัวมาตรฐานเอาตัววัดนะครับ
ตัวหลอก
ตัวตัวหลอกยาหลอกนะครับแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลสีชมพูนะครับเราจะพบว่าน่าเห็นไหมฮะมันลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ interleukin หกก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ interleukin สิบเจ็ดก็ลดลงไปเยอะมากทั้งสามตัวคือสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
ปวด
เมื่อก็ทำให้เกิดการปวดการลดลงของสารตัวนะครับก็จะทำให้ลดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
กรณีนี้ก็คือข้ออักเสบนอกจากนี้แล้ว เอส แอล อี ซึ่งเป็นต้นเหตุเดียวกันนี่นะครับ
อืม ครับ
ผื่นคันตามผิวหนังก็เหมือนกันไทรอยด์เป็นพิษก็เช่นกันสันนิบาตก็เช่นกันแผลในปากตับแข็งหอบหืดพวกนี้จะหายไปหมด นะฮะ
อ๋อ
อืม
มาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจครับว่ามันทำอย่างนั้นได้นะครับในขณะเดียวกันที่เรากินน้ำมังคุดน้ำมังคุดของเรามีอะไรล่ะคนที่ใช้
อืม ครับ
หนึ่งซองต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับสิ่งที่เราพบคือนี้ครับ
อ๋อ
จะมีการลดลงของ ที เอช หนึ่ง นะฮะลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วก็ ที เอช หนึ่ง มากเกินไปนะฮะอาการแพ้มันต้องหายแต่ที่สำคัญก็คือ ที เอช สอง ลดลงชัดๆลดลงชัดๆก็ลดอาการภูมิแพ้ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
ที่เกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มากไป แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ตัวนี้ถ้ามันมีจะทำให้ความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองสูง
ครับ
เมื่อมันลดลงมาอาการรุนแรงแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงเพราะนั้นข้อเข่าอักเสบมันก็จะลดลงตรงนี้นะครับ
อืม
และขณะเดียวกันก็มี T regulator เพิ่มขึ้นมาก็เป็นตัวควบคุมให้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ให้อยู่ในระดับปกติ นะฮะคนที่บอกปกติ
ครับ
ของคุณสุริยา ปวดขาอยู่นะฮะแล้วก็ ที เอช สอง มันย่อมจะเยอะคือ interleukin หกเนี่ยเยอะ interleukin สิบเจ็ด ก็เยอะนะครับ ที เอ็น เอฟ อัลฟาก็เยอะ ทั้งหมดมันลดลงด้วยน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดและแคปซูล
ค่ะ
จึงให้ผลที่ฉมังมากๆพอดีจังหวะเดียวกับที่ผมจะบอกว่าสีชมพู
ครับ เมื่อทาน
หยุดกินได้ละ
อ่า
กินเป็นเป็นสีเขียวได้ อาจารย์นำไพเราอยู่ด้วยกันสามสิบกว่าปีรู้สึกอ่านใจผมออก ก็ผมก็เลยจะบอกว่าตอนนี้อาการปวดหายแล้วนะครับทานน้ำมังคุดไปเรื่อยๆมันคงจะประทังได้
ครับ
อ่า
แต่ถ้าอยากจะมีการสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้มีชีวิตอยู่ร้อยปีอย่างมีความสุขนะ
อืม
ไม่ติดเชื้อง่ายไม่ติดเชื้อแบคทีเรียไม่ป้องกันมะเร็งไปด้วยกลับมากินสีเขียว
ครับ